มีห้องแต่งมาอ๊ะกล้าพี่นอนกันอีกอยางอีกหอนอนเดีอันนี้เห็นเหตุยังไงอ่ากือไวที่นอนเห็นไหมดิเห็นให้ขอให้อ่าสักวันมันเป็นของมันเป็นวันของเราเห็นไหมดิเห็นอย่างเมื่อกี้เห็นไหมดิ โอ้ยเอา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 เดี๋ยวมันก็สีสำเร็จนะวิกตอเรียเสียงทองพาเลทพี่น้องครับหลังจากที่น้องนกระเบาเอเที่ยวกันเพื่อนๆครับสวัสดีครับสบายดีพี่น้องครับเที่ยวจนเพื่อนลืมไปลำเวลาพี่น้องเอ้ยบหูจักว่าสิไปนอนใส่พอดีเขามาในเมืองเทหล็เนาะเขามาในเมืองแหลวก็เลยเลือกที่จะนอนที่วิกตอเรียเสียงทองพาเลท เดี๋ยวบอ,อกไอศิพัสน้องๆมื้อนี้หลังจากที่ไอเคยไปดำเนินรายการแต่บ้านน้องๆนอนอยู่ใน <Man. S 1> พื้นที่อยู่บนป่าบนดอย <Man. S 1> แต่สำหรับวัอนี้ไอสิเปลี่ยนมุมมองเลยเดี๋ยวไอสิไปจงองห้องแค้มให้นอนโดย<ะ>มาเข้าไปานั่งกันทุกคนมื้อนี้ครับเดี๋ยวบอ,อกไอศิปรับเปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆนะครับในการพักการนอนโอ้อันนี้มือถ่งางนี่ด้วยนี่อ,อ่าเชื่อชื เคยเข้ามาจากเทียบบอกเคยเห็นทางเทียบบอแน,น่น่บอกเคย <c oughs> เคยเห็นพานแต่ว่าเคยเข้าจากเทียเลยถามคนละหนึ่งความรู้สึกก่อนใช่มาเอาความรู้สึกอันนี้นี่กนมูเป็นยังไงได้มาเห็นพาเป็นยังแบบนี้อ๋อคือรู้สึกว่าอ่ายากพาพราะเมื่หนอนจากคืนเพราะว่าห้องแฮมเข้าลู่ล่าอะไรอ่าเขามีความฟันว่าถ้าว่ามือหน้าคันท่าเขาแบบเขา คือดูแลตนเองได้แล้วเขาอยากจะพาพ่อเมย์มานอนเท่านึงเพราะว่าอยู่บนดอยให้พ่อเมย์าจะบริหนอนแบบนี้เขาจะ mm hmm. เขาจะเอาาอีอย่างมาปูที่ดินแล้วนอนเลยพี่น้องครับยผมสะดุดกับคําพูดนี้คือแบบสิ่งแรกที่น้องๆได้มาเห็นภาพบรรยากาศแบบนี้เรานึกถึงพ่อแม่เป็นอันดับแรกโดยไม่ใช่ั้นแล้วตอนที่เคยได้อาศัยอยู่อชาชน้าบดอิจัดจะอยู่แบบไหนน้องอันนี้อยู่ลําบาก ยูลำบาาคือกันบัวจะเป็นกันกิ่นเรื่อกันนอนเรื่อกันไปไปมาๆจะบัมีรถคีเขาจะยางเอาไปอ่าหนึ่งโซ่มองหรือชัส่สมองก็ต้องได้ยางเอาอที่นอนก็คือเอาอี่ยงมาปูใส่ดินแล้วนอนเอาหมอนมาใส่แล้วนอนเลยคือบัคือจะบัได้นอนหลู่แบบนี้เพราะว่าอ่อยู่ดูบนดอยจะบ่มีของแหมแบบนี้เลยซึ่งจะมีเขาก็บกม่มีอ่าแบบ เขาจะบ่มีค่ามาจ่ใจนอนเพราะว่าอ่าในงบมันบ่บ่แม่่นวาธรรมดาเลยแข็งแกร่งแบบนี้วิชานั้นแล้วคือตอนเฮาอยู่บนดอยเนี่ยครับพื้นดินเป้าๆเนี่ยจะจะแยมด้วยไม้หรือว่าไม้เหี้ยหรือว่าไม้ไม้ไพ่ธรรมดาแล้วจะเอาสาดปูนอนซากปูนอนเอาโมดใส่แล้วก็เฮาก็นอนเลยตอนที่พวกเจ้าเกิดอยู่ชั้นน้ำบทพวกเจ้านอนอยู่ยังไหนมีมีผ้าห่มแบบ บางๆมีแต่ตัวบางๆตัวบางแล้วก็เฮาก็ห่มเฮาก็นอนในช่วงฤดูหนาวนี่หนาวจากองศาอ่าอยู่บนดอยซ้ำซ้ำองศาอุ้มบนมันเป็นน้ำแข็งเพื่นวะอ่าอยู่อยู่บนภูสุ่งแข้งเลยมองบ้านพ่อเจ้าเกิดเนี่ยแข้งเคยอ่ามีคือเขาจะว่าหิมะอืมตกลงมาแล้วมันแข้งเราจะเห็นให้อ่าหนาวแล้วก็สักปลาเลยอ่า มีส่วนหัวไตยได้หัวควข้ไต่ได้แม่นในเมื่ออากาศหนาวจะเป็นทุกๆปีทุกๆปีบางปีก็บโบโได้หนาวไา่ได้แม่นแต่เมู่เจ้าเคยได้เจออากาศที่มันหนาวๆค่ะค่ะบอตอนที่พูผู้ดอยหนาวหนาวสุดเลยหนาวจนว่าเฮาอ่ะเฮาเฮานั่งอยู่กองไฟแล้วไปยังออกมาเลย้าห่มบางเป็นอย่างคือบ่หารภาห่มนานมามาห่มเออ่คือทุกคนทุกคนก็ฮู้ว่างบของสวนเผาโมงนั้น จะบวพอจะบวพอซื้อเขาเขาถ้าเขาอยู่ยได้แบบได้ทีทีททบวตายแล้วเขาจะอยู่เลยเขาจะบอกอห้าวิธีช่วยชีวิตเพราะว่าย้อนมาคว,ความจนเท่านั้นเห็นเดี๋ยวได้เหน็นเดี๋ยวได้บวตายก็เหน็นเดี๋ยวนั้นเขาจะบอกอดูแลสุขภาพตัวเองเท่าที่คนต่างประเทศเนาะเขาอยู่แบบได้บวตายแล้วอยู่แบบนั้นเลยเขาจะบอกหากเขาก็หักตัวเองแต่ว่าง,งบของเขานั้นบ่พอ เงินบ่พอที่ดิซื้อบะห่มหนาๆมาใส่พวกเจ้าเกิดมาพวกเจ้าได้อยู่แบบนี้โดยโดยแมนเนื่องด้วยบ่มีสองทางในการสอบอยู่หากินแล้วกันสอบเงินโดยทุ่มื้อนี้เป็นจังไงทุมเงินอยู่คือเก้าโอ้โหเดี๋ยวสิ่งใดที่ไอ้ซอยใดกัสิหาคนทางซอยนั่กันอะเอาความรู้สึกของเชชี่ไหรู้สึกว่าดีใจที่มาได้ นอนห้องเรนที่งามๆไปนีครั้งแรกในชีวิตครั้งแรกในชีวิตเนาะบ่เคยคิดว่าจะได้มาครับดีใจว่านนนนถ้ามีโอกาสถ้าเขาอืมหาตัวเองได้นเนอะเขาก็อยากให้พ่มแมมานอนอยู่ที่นี่เพราะว่ามันเป็นห้องเรนที่อืมว่าแพงดยบ่มีปัญญาจะมานอนได้ <laughs> อ่าเข้าใจในความรู้สึกของน้องๆเนาะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวไอซิพาขอคนละหนึ่งความรู้สึกอ่าพี่น้องครับนี่คือความจริงผมเคยได้ไปบ้านน้องๆแล้วอยู่ลองรันเสียงทั้งลํำบากละบากแล้วกะบ,บานเฮีย่ยนกะมีแค่เพียงแผ่ลบฝนเพียงเท่านั้นแมน่บางเที่ยกะหัวลบหนาวกะบ่ใครจะได้ซ้ำใดแต่ม้อนีอ่าอยากเปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆทุกๆคน ไอ้มีความรู้สึกจังไเลเคยเห็นแต่ผ้าห่มบางๆนั้นว่ะป้าแนวในมิยังให้อายซอยได้ก็บอกอายตีเคยเห็นแต่ผ้าห่มบางๆ่ะเอาว่าความรู้สึกอายฟังหน่ยความรู้สึกแบบที่ด้ไม่เห็นแบบนี้ดีใจบูฮสิบอ้แบบความรู้สึกของตัวเองเนาะอืออคือบิกเบิกเคยมาโรงแรมคือลูแบบนี้เห็นแต่ผ้าห่มบางๆโดยแมน ถึงว่าเขาซิเห็นตัวหนาเขาก็ได้เบ๋งพันพนมาว่าเขาจะบ่มีเงินซื้อเพราะว่ามันแพงอยู่ได้เว็บได้ก็เอาเว็บนั้นก่อนไอเขาใจได้ความรู้สึกทุกอย่างแต่คนบึงบรรูุว่าเพื่อนจะเข้าใจบอในสิ่งที่เบาบอกตรงๆได้ว่าวิถีชีวิตจริงของน้องๆเนี่ยผมได้ไปสัมผัสมาแล้วจริงผู้คนเขาอาศัยอยู่กับ ช่วงฤด,ดูหนาวเขาจะอาศัยแค่เพียงกองไฟ,งไฟเป็นแค่ตัวช่วยบรรเทาหนาวเ,เสียผาบอกตรงๆเลยว่าเสียผาแขนยาวกับบะมีที่ใส่เนื่องด้วยมันยูไก่ยูไก่แล้วก็นนึ่งะงบประมาณในการจัดสัน่นอันนี้คือความจริงผมงได้ไปสัมผัสแล้วอ่ะของน้องเกาหลีบอกความรู้สึกให้อายฟังในหล่ะตั้งจากบ้านที่เขาอยู่บตังไล่ตังหลยค่ะเกาหลีรู้สึกยังไนครับที่เคยได้อยู่ในเขตที่อยู่บ้านนอกเนาะ แล้วก็มีโอกาสได้ปรับเปลี่ยนที่หลับที่นอนในครั้งแรกในชีวิตเนี่ยเกาหลีรู้สึกยังไงอืมรู้สึกมามาที่นี่รู้รู้สึกดีใจมากแล้วก็ว่าภาษางกันได้ยังไงเออเจ้าไหนนอนนอนนอนเต้าเตียจงเชียแห่งนี้เทียอิจิอิตาสาเตยเยอะ

โดยซึ่งเลยไอซึ้งอานีแปรดปแปรเขาบอกว่าไม่เคยคิดไม่เคยไม่เคยคิดว่าจะได้มาเจอโรงแรมที่หรูขนาดนี้ไม่เคยไม่เคยคิดเลยเพราะว่าเราเกิดอยู่บนดอยใช่ไหมเราจะไม่เราเราคิดว่าเราจะไม่มีโอกาสจะได้เห็นโรงแรมที่หรูขนาดนี้แล้ววันนี้ก็เป็นวันที่ดี วันที่มีจริงที่เราได้เห็นโรงแรมที่หรูขนาดนี้ค่ะครับอยากเปลี่ยนมุมมองให้กัน้องเนาะทำไมร้องไห้เอาล้อกไห้เลยก็รีร้องไห้เลยไปเดาขาไปเบล่งพาบรรยากาศน้ำกันปะมันสิเป็นเยลงไหปะขนาดยังมาเห็นก็ว่าไปแล้วดิี่ซได้เห็นสซ่ได้สัมผัสมันสิเป็นเังไหนเนาะเศร้าเลยหองพวกนอห้องไหน ห้องนี้ห้องนี้โดยหนึ่งศูนย์เจ็ดวะแม่ห้องนั่นห้องอ้ายนี่หนึ่งศูนย์หกแล้วสิไปห,ห้องนอนกันเข้าไปเบิ่งเลยกว่าสิเข้ามาเลยตามมาเด้อทุกคนนี่ละอันอันนี้หมากับคนบ้านนอกเของเมืองโดยอ,นน <c oughs> อันนี้ก็เป็นคนบ้านนอกคือก็คล้ายๆคือว่าคนบ้านนอกเข้าเมืองเทาแล้วแล้วอันนี้ก็จะเป็นอ่าที่เบิง่งทีวีคล่องข้าแล้ว นอนเท่ๆจะอยู่สั้นสั้นโดยนอนนอนอยู่สั้นถึงบอกเพื่อนไวงไหนนอนสั้นถึงป่ะถ้าไปเป็นที่พักที่อาศัยของเพื่อนน่ะป่ะมันก็จะบีบบ่อน้ำคือมันคืออยู่ประเทศไทยเลยอันนี้อย่างซาน้ำใส่บ้างดิงานเป็นเถื่อนเข่าอีกวว้าสวยมาก ตื่นเต้นแบบเคยเคยเห็นอยู่ไทยอ่ะไม่คิดว่าอยู่ลาวจะมีอยู่ไทยเห็นในโทรศัพท์ป่ะใช่เห็นอยู่ในโทรศัพท์ธรรมดาธรรมดาแมโบเคยคิดว่าอยู่ลาวจะมีเพราะว่าโบเคยโบเคยมาไปสิพาไปเบอร์มองนอนสิอันว่าอยังกะขนาดว่าได้เห็นมองนอนอยากเห็นเขาห่มนานๆวะยังเคร่งๆนีกแต่สิ่งนี้โอ้พนังคับนี่คือโรงแรม ว้าวเสียงทองมันกนมันจะมียิวห้องหนึ่ง oh. ห้องนี้ด้วยค่ะออามัานมีจะของนี่นี่มีปอ่ะโอ้ต้องต้องใช้อึ้องเลยอะ่ะจะลงไหม เราเตะเกิดมาเห็นเตะเข้าไปอยู่หน้าเขาอาบผู้สร้างงานงามอาบมิเตะคนดังเขาอาบไม่เคยเห็นมาก่อนครั้งแรกเลยจะได้ลงแล้วืันนี้ลองว่จะได้ลองไหมแต่ว่าเราเราอาบไม่เป็นเพราะว่าเราไม่ได้อาบแบบนี้ยอาบแบบไหนเราจะอาบแบบธรรมศาสตร์เราลงพ้าบางตามที่อาบเบอเอไปไทยอยู่อุดมใส่เต่าเขาจะอาบจะอาบเตะแบบนั้นเลยแส่รองเราบเอาโนอนไปเนี่ย ว้าวสวยว้าวหล่มากโอ้ยพ่อแม่เอ้ยเอินหาพ่อหาแม่เนี่ยอ่ะแยกพาพ่อแม่มานอนดีคือว่าย่างให้ความสุขให้เพิ่นแต่ว่าเดี๋ยวนี้นี่ยังดูแลตนเองบัวได้เถอะคันถ้าวันหน้าเขาดูแลตนเองได้แล้วเขาจะพาพ่อแม่มานอนแทีลูบลู่แป๊มนี้แม่ถ้ามีมือนั้นแม่ถ้ามีมือนั้นเด้อ ชื่อชื่อเพียง่านาดเ็นยงเห็เยังทำไมทากัน,นาว่าขอให้ขอให้มีมือ,น,อนั้นมือนั้นได้ดนอน,นเตียงเงางามไปนี้ได้เนงงามมีเตียงงางามไปนี้นอนคือยัน <c oughs> <c oughs> นอนลัาแต่เ,ตเกิดมายันนอนไป้นี้แต่วามีแต่คิด ก็ได้เตกก็ได้แค่คิดเอาอะไม่ไม่มีปัญญามันนอนแน่นอนเพราะว่างบมันมันไม่ใช่น้อยนะคิดืล้วแบบสั้นฝันก็ยังไม่เห็นน่าเอาเป็นว่าน้องอันนี้ไอตั้งใจที่จะเปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆเนาะให้น้องๆได้มาพักได้มาอาศัยโหถือว่าโรงแรมของก็เจ้ารู้นะแต่ราคาไม่แพงอย่างที่พวกน้องๆคิดนะแต่ว่า สำหรับน้องๆเขาเขาว่าแพงมากเข้าใจเข้าใจแต่ในตัวเลือกหลายๆที่ในเขตของหลวงพระบางน่ะก่อนที่ไอจะพาน้องๆมาในไอไปถามราคาทั้งทุกหมองทุกบอลแล้วแต่ที่นี่เห็นเห็นในรีวิวน่ะภาพมันโอเคแล้วก็อ่ารีวิวโอเคราคาโอเคจึงเลือกมาที่นี่อันอื่นถามว่าราคาเท่ากันไหมเท่ากันแต่ความหรูหรามันแตกต่างกันไปนี่คือสไตล์ที่ ที่ชอบชชอบใ่มันมันมันเป็นสไตล์แบบเงียบๆแบบสบายสบายเนาะใช่แบบดั้งเดิมคือตามใจเราได้เลยโดยน้องน้องแกลนซีคนไหนวะไล่ไอ้นอนคนเดียวไอ้สบายนี่แม่นแม่สบายดีวะขอซีคนอื่อ้ะไอซีน้องข้างล่างละไอ้ไหมไปโดยไปเบื้องของไอ้ไปโอเคไปไเบื้องของไอ้กันเอาของมาอย่างไรบ้างไปเบื้องของไอ้นอนกันไปตามไปเลย เดี๋ยวมามาชมของไอเขาจะไปเบิ่งให้ห้องไอเอกันเนาะด้ายอันนี้ไอ้นอนคนเดียวห้องเอก็สวยมากอสีนอนี่ดอกนี่างล่างนี่ดอกแมนิดปิดปตูให้ยนักไอ้ายว้าวสวยคือก่นบิรบ้านไเขาเบิขึ้นเบิแค่นี้ขึ้นขึ้นไปเบิร์นยูู่ึ้นไนก็ได้ง โอ้คือกันตัวนี้ไปมีความสุขกันวันนี้มีมีความสุขมากว้าวมีความสุขมากเนาะโอ้คักบบบคักเลยอันนี้ห้องนอนบ่าไอ้ตรงนั้นหนีนัวผู้เดียวเนี่ยโอ้โหคือแนสบายเออไอ้ผู้ดเดียวไม่ขัดไหนเมียนเบิ้งประตูไม่เบิ้ประตู <R> อ่ามาชั้นนี้สักว<อ>ันก็ต้องได้ลูกมันมันต้องได้เตือนเตื่นแต่ละคนตื่นเตืนครับมันมันธรรมดาสำหรับหลายหลายคนเนี่ยแต่มันพิเศษมากสำหรับน้องๆาเพราะว่าห้องนอนอยู่บ้านเขากับห้องนี้ต่างกันมากเลยต่างกันใช่ไหม ต่างกันมากเต้นเ<ล>ต้นเห็นห้นหองตต้นเต้นเชชีนี่ตต้นเต้นคักกมอดีใจเพราะว่าเชชีบอกเคยคิดเลยมาเห็นห้องเตียงนอนงนันเป็นนี่รู้สึกแบบดีใจมากขอให้สัตว์วันเชชีมีห้องเตียงนอนเออนอนงันงันคือเป็นนี่ <S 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 ได้ได้ในนั้นตรงได้ดูนั่นตองไหนรู้สึต่อไปเราจะสมดุลเนาะดีใจดีใจมากแม้ว่ามีห้องแต่งหน้ากับพี่นอนกัน อีกอยากอีกอันนี้เห็นอย่างไหคือไหวที่นอนเห็นไหมดิขอให้สักวันมันเป็นของมันเป็นวันของเราเห็นไหมดิเห็นอย่างมอกี้เห็นไหมดิโอ้ย เอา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 เดี๋ยวมันกับซีสำเร็จนะโอ้คลิปนี้เอาไปว่าไอเอาคลิปนี่แหละลิปบันได้กันมันมีลายให้พี่ให้น้องเขาได้เบิ่งนะผมเองก็ดีใจครับพี่น้องครับได้เห็นความตื่นเต้นของน้องๆเนาะเห็นแต่ละคนตื่นเต้นกันไม่ห่อนกันใบพี่น้องใบไม่สินะเอาใบไม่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 ทุกคนเลยจ้าถูกขอได้ของงามงามเมื่อสิเด้อค่อยๆได้ของงามงามเบื่อสิ อือหวนญ,ญ่าวาสนามีเ้ีขอให้มันได้ <c oughs> <c oughs> ขอฝันของเชื้อีขอให้มันได้เนาะเดี๋ยวไอ้กับป็นกําลังแห้งใจซอยวัตถุประสงค์ของไอ้นั่นมือนี่ไอ้บอกเลยว่าไอ้ตั้งใจเพื่อที่อยากจะเปลี่ยนมุมมองให้กับน้องๆตั้งภาพไปเที่ยวไกลๆภาพไปเที่ยวดึกๆเพื่ออย่างเพื่อที่จะเขาจะบกับบานนอกปกติเขาจะไปไทยรายกานอยู่บานนอกเนาะ แล้วอะไรตั้งใจว่าถานน้องนว่าเอา้าถ้าหากพานอนโรงแรมสักครั้งหนึ่งนี่ได้บอเคยนอนบออ่ะตอบคําตอบได้เคยนอนบอบอ่เคยนอน <c oughs> นี่คือคําตอบที่น้องๆตอบผมครับผมจึงตัดสินใจว่าเออเอา้ากันได้เมื่อเฮาได้มาหู้จัดหักแพงกันน้องก็ได้เป็นส่วนหนึ่งในการดําเนินรายการของผมนะครับผมก็ได้ผลประโยชน์จากน้องนะยอมรับว่าผมได้รับผลประโยชน์จากน้องๆแต่ผลประโยชน์ที่ผมได้รับเนี่ย เราทั้งต่างคนต่างได้รับผลประโยชน์ร่วมกันเนาะมาทุกครั้งผมก็บ่จะเจาคบอดีเซียของนล้วเขาจะว่าบอดีเซียของไปดูแลพวกน้องบอดูแลดีมากดูแลดูแลย่างดีเลยผมดูแลซึ่งกันและกันใจร้ายที่มีไอเอขาวจรงเลยมาเห็นของเทียงงานเลยมีเชื่อชืดตื่นเต้นกามัวเลยดีใจมากกระเทือว่าเป็นการได้เปลี่ยนมุ่มั่กับน้องๆอ่างที่เคยได้เห็นเขาลงน่ะมีโอกาสกลับไปลงซะเด้อ เดี๋ยวนเลยแต่ว่าไอ้ไทยให้เบิ่งบ่ได้ดิบดได้ไม่เปนบดได้นะพักกันไปปลดปล่อยในความรู้สึกที่อยากลุ้งเปิดน้าออกให้มันเป็นฟองกับนอนแซ่เลยเด้แม่แมท่ามความรู้สึกที่เปิดเป็นบ่ล่ะเห็นเขาเอาดอกตุลังเป็นเป็นเบิ่งในยูทูปนะโดยโดยเปิดจังได๋ก็ได้เดี๋ยวได้บ่เป็นก็จะเบิ่งใน YouTube เอาอือคั่นเบิ่งคิดอะไรไม่ออกให้บอกทีมงานบ้านนาโอเคค่ะอยู่นี่โรงแรมอย่างที่เฮาเฮาอยู่นี่อ่า โรง,งแรมเซียงทองแมววินทอเรียเออวินทอเรียเซียงทองพาเลตพี่น้องครับรถ้าหากผู้ใดที่สนใจพี่น้องครับในการที่มาเที่ยวลุงพะบางแล้วชิดมองพักมองเศร้าบ่ออกนะครับเนาะให้นึกถึงอ่าโรงแรมวินทอเรียเซียงทองพา,พาเลน,น,นั่นแหละครับพี่น้องครับป่ะเขาลงไปข้างล่างกันไอ้สิน้อนเลยพวกเจ้าลงไปทำไม ไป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 ลงไปลงไปลงไปเดี๋ยวลงไปส่งนะไปเดี๋ยวดีนะถึงแล้วก็รอหน่อยจะให้ปิดชิปเออโอเคเราก็จะมาฮอซัมมี่ก่อนเพราะว่าเมื่อยแล้วเขาจะก่อ เอาก็จะไปอาบน้ําพักผ่อนนอนมืดค่อยเจอกันโอเคกะขอคุดน,น้องๆเนาะที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในการนํำเล่ยการทองไอแล้วกะเดี๋ยวที่ฝากได้โอกาสดีฝากอ่าโรงแรมให้เพ่นน้าแน่สงทางในการติดต่อหรือว่าในการอจองที่พักจังไดดันใต้คอมเมนต์นี่เนาะโดยเดี๋ยวจะให้อมม่าทางแอดมินเพจเพนไปคอมเมนต์ใต้นี่แล้วพี่น้องครับผู้ใดที่มาเที่ยวหลวงพอบางครับอย่าลืมเด้อพี่น้องครับอ่าโรงแรมวิทอเรีย เซียงทองพาเลตวิกตอเรียเซียงทองพาเลตเนาะสำหรับวันนี้ครับผมเบาวเอิททิมงานบหน้าพ้อมด้วยน้องๆซีสาวมงนะครับกับสิอำลาพาจากพี่น้องไปก่อนสำหรับเพื่อนนี้ฟันตีลาตีสวัสดีบ๊ายบายยงชู